ยไปลงดันกันไหม
ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับเติ้ลหว่าว้าวแล้วก็ผมนะครับ อันนี้เติ้ลเอากุญแจให้ผมละ เดี๋ยวเราจะไปลง dungeon กันนะ กุญแจ ไป จะไปหรือยัง ก็ผมไม่ได้ยินเสียงพูดนะ ในเซิร์ฟผมต้องดู stream เติ้ลเอา
เออ
ติดยังอะยัง
ใช่ ไป
เติ้ลจะไปตอนไหน
ไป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 ลงดันลงดันเฮ้ยหมดพอดีเลยห้าดอก
ไปละ
หมดพอดีเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
dungeon ห้า
ขอลงหน่อยดิ
อ้าว no key dark
ห้ามใส่อะไรลงไปเลยนะ ก็ ตัวเปล่าพกกุญแจดอกหนึ่ง
what's that
เองห้ามมีของอะไรอย่างอื่นไว้ในตัวนะ
ไปลงเลยสิบสอง
เอาไว้แค่กุญแจนะ
อ๋อห้ามด้วยเหรอ
เป็นยังไงวะ
ใช่
โล่ยาไปได้ไหม
เดี๋ยวมันมีให้เอง
อ๋อ โอเค เอาไปแค่กุญแจนะครับทุกคน ไป ไปยังทันอยู่ เราเป็นคนที่สามเติ้ลน่าจะลงไปแล้วแหละ ต้องมีกุญแจนะครับ ย้ำว่าต้องมีกุญแจถึงจะลงห้องได้นะ แล้วก็ไม่ห้ามใส่ของด้วยนะ
เอ้ย
กุญแจสามารถฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มเก็บ
จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นี่หว่าเยส
เอเอสองฟาร์มไม่ได้
ไอสองฟาร์มไม่ได้นะต้อง
จบแล้วผมไม่ได้ห้องเนี้ยห้องล่างสุดเนี่ยมาละ
craft ใช่ไหม
ใช่ ต้องคราฟกับเติม
key dark นี่นะครับกดตัว P craft key dark แล้วก็เติมนะ
แล้วก็มีขายในร้านค้าเพชร
อ๋อสามละขาดอีกสอง
หมัดได้หมด เอ้ยเอ้ยยิงไหมอ่ะ โอ้เกือบ
ไปคนหนึ่ง
ที่นา dungeon อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวไอ้ไอ้นั่นยิงผม
มาละมาละ
ไป ไปครับทุกคน ตอนนี้เรามีอยู่สามร้อยแม็กกับสามนำวิ่งไป ผมนำทัพเอง คัมบอลเย้เอ้ย ติดพิษแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ย ใครมียามั่งอ่ะ ติดพิษอ่ะ ติดพิษเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะก็เกียใครยิงค่ะ
ของไม่ได้นะ ซื้อของไม่ได้เทรดไม่ได้ตีกันไม่ได้
โอ้โห แล้วผมติดพิษพี่มาร์ค
นั่นแหละ
เวนเอ้ย ใครแม่งยิงกูวะติดพิษเลยแม่ง เดี๋ยวผมเปิดเสียงฟังเต้นก่อนนะ
โอ้บอสบานเลย
โอ้ย
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงนะเว้ย
ตายหนึ่ง โอ้ย นัวนัวจัดดีจัดดีไม่จัดอ่ะ เดี๋ยวยิงให้ระยะไกลเป็นมือสไนเองเพื่อน โอ้ยยิงยิงโอ้โหเสียงปืนสนั่นหูอ่ะโคตรเสียงเพราะตั้ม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 โอ้ย dungeon บอสใหญ่นะครับ มีที่นี่ที่เดียววอซีแรบบิทเย้เนี่ยขายของเก่งนะ
<laughs>
<laughs> ไปครับตอนเราก็ฟาร์มบอสมันขนาดนี้ดูดินัวห้าคนอ่ะเออนี่มันต้องมีอย่างนี้บ้างทุกคนไม่ใช่จะบวกกันอย่างเดียวบวกยิงของยิงของนี่บรรยากาศมันต้องมี
กับของดีด้วย
อืมไหนของ
ต้องจบก่อนดิ
อ๋อยังไม่เจ็ดต้องจบก่อนไปเดี๋ยวผมนำทัพดูนำทัพเองวิ่งตามหลังผู้ใหญ่ไว้หมาไม่กัดแอบเองไปโทษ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 เติ้ลโทษโทษ โคตรเกรียนอะไอ้เหี้ย อุ้ย เฮ้ย มีบอลน้ำแข็ง <laughs> มันจะโหดขนาดไหนวะเอ้ยมึงน้ำดิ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  <laughs> เฮ้ยอยู่หน่วยหลังไว้นะทุกคนเผื่อแม่งแรงไอ้เหี้ย เอาเอากระโดดบังทำไมโทษ พี่เปอร์เพื่อนตาย
ตายเหรอ เราจบนานแน่จบนานแน่ แต่ตายไม่เกิดด้ว้ยตายรอบเดียว
โอ อ้าอ้าช่วยด้วย เฮ้ยอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวมารับ damage ด้วย เอ้ยเอามันตันมันตัน นอนนอน ตาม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  นี่คือสูตรนะครับสูตร เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นเรา กูอยู่ใกล้ใครไม่ได้แล้วทีเนี้ยไม่ดีละ ถ้าจะยิงกูแตกนะกูกระทืบอ่ะ
ไอ้บอสเลือดรวมๆกันล้านแปดอ่ะรวมๆกันสามตัวนะล้านแปด
บอลเลื่อนล้านแปดพระเจ้า
ตัวที่สองประมาณสี่แสน เอ้ยตัวตัวแรกตัวแรกสี่แสนตัวที่สองหกแสนตัวที่สามแปดแสน
ใช่อ่ะนี่น้ำแข็งเพิ่งตัวแรกเองเหรอ
แข่งตัวแรก
โอ้โหทุกคน ผมเบาเสียงปืนให้นะครับเผื่อใครไม่ได้ยิน นี่บอสน้ำแข็งตัวแรกนะครับ คือบอสอันนี้คือบอสตัวแรกนะเหลืออีกสองเหลืออีกสามเหลืออีกสองตัว เติ้ลยังอยู่ปะเติ้ลยังอยู่นะเติ้ลยังไม่ตาย โอ้โห
การันตีเลยว่าจะได้ของดีเลยอ่ะ แต่มันก็จะมีของที่กากสุดอยู่นะ
คุ้มนะครับห้าวิสี่วิสามวิสองวิอ่ะ
แล้วก็วาร์ป
เฮ้ย อยู่ไหน
ก็วิ่งไปหาบอสตัวที่สอง
ต้องต้องวิ่งไปต้องวิ่งไป
มันจะมีวิธีไม่ให้บอสตบอยู่ก็ยิงลากมันมาแล้วเดินออกนอกเมืองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปลากบอสมาให้ เออ เออมาแล้ว ตัวแดงกึ่มตัวแดงกึ่มตัวนี้ตัวแดงกึ่ม น่ากลัวกึ่ม เออ เฮียจะแตกต้องต้องต้องมีตัวเช่านะผมบอกเลยต้องมีตัวเช่านะครับ ต้องมีตัวเช่าต้องมีตัวเช่า เราจะวิ่งได้เปรียบวิ่งเร็วอะ สุสุรันอะ แต่มันน่าจะจบช้าอยู่นะวอลนี้ ไปไปไป โอ้โหไม่ชี้เลยว่ะตัวนี้ยิง นี่นะครับเลือดเราทำบอสโอ้ถ้าชี้เราเข้านัดละแปดร้อยเลยนะ เอาเรื่องอยู่ ถ้าชี้บ่อยๆก็โอ้โหเลือดบอสอะไรเงี้ยท้ออ่ะ แต่ไอ้นั่นต้องยืนบังผมตายเฉยเลย
งั้นจบไวกว่านี้ไง
<laughs> เอองั้นจบไปกันเลยแล้วเนี่ย ก็ต้องหาเพื่อนที่รู้ใจครับไม่ใช่แบบไปกดกับใครแม่งยิงกันตายหาเออทะเลาะกันเองก็เสียกุญแจฟรีเสียตังค์ด้วยนะผมบอกก่อน
แกดอกละยี่สิบเลยนะ
เออดอกตั้งยี่สิบบาท เราจะเล่นจบค่าไฟบ้านอีกสี่สิบบาทเอา <laughs> โอ้โหเพิ่งครึ่งหลอด ไปไอ้นั่นมันพูดที่อะไรของมันวะผมไม่ได้ฟังนะเพราะผมไม่ได้เปิดลำโพงเยส เพราะกูดังเหมือนยางโอเยสเป็นไงรับโหดอะ ตาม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  ตาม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 โอ้โหตาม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  ไปครับ โอ้มันยังไม่ตายสักทีนะ แม่งถึกชิบหายถ้าไอตู่เป็นแบบนี้นะชีวิตประเทศอ่ะนะ ดูเอาเองอ่ะประเทศไทยอ่ะ ตายแล้วไอตู่ตายแล้วเหลือไอวิทย์อีกตัวไปหาไอวิทย์กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแตกเฮ้ยใครยิงอ่ะโอ้โหเกือบตาย มันอยู่วิหารวิหารเขาอัลฟาบูตตัวเนี้ย จริง ลองเรียกมัน มันชื่อบุตรอูหูดอปูดอบูดาบีตัวเนี้ย เฮ้ยเวนอมแม่งก็ถึกกึ่ม พี่มาร์คบอสตัวท้ายอยู่ไหนหนู
ข้างบนเลย
บนวิหารเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยโคตรถึกเลยเวนอมอ่ะ เออว่าจะตาย เฮ้ยแต่แม่งตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้ยแต่หลายตัวก็เริ่มตีแรงแล้ว ไหวเปล่าเติ้ล ไม่ไหวโทรหา ไป นี่นะครับ วี แปดยังเด้งเลือดแค่หนึ่ง ไปเรามีที่ยิงละ เติ้ลยิงระยะไกลไว้ดู เออเอา มามาเอาคนละมุมนะคนละมุมนะอย่ายิงโดนกันนะกึ่ม โหตัวท้ายครับเย้ดูดิแล้วตัวท้ายมันทำแบบเพชรผสมแดงอ่ะแบบรวมร่างบิ๊กบิ๊กป้อมกับประยุทธ์อะไอตัวจริงรวมร่างกันเนี่ยสองตัวมันจะถึกแบบนี้นะครับทุกคน
ต้องไม่บินเพราะเพลงหรอก <laughs> ต้องไม่บินเพราะเพลง
<laughs> มันรวมร่างกันแล้วเป็นแบบนี้อะเนี่ยเราต้องยิงมันให้ตายเพื่อเจริญเราจะได้ของดีมาเหมือนกับประเทศจะเจอทางออกอะไอตัวไอบิ๊กตาย สองตัวนะครับ <laughs> ตั้งแต่ช็อตนี้เป็นหน้าปกแล้ว <laughs> โอ้ยมันตายยากจริงขนาดขี้บ่อยนะตัวนี้ ตาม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช้เวลานานนะดูว่า
ยิงหน่อยไม่รู้เสียงพัดลมเข้าไหมถ้าเสียงพัดลมเข้าขอโทษด้วยนะครับทุกคน
ได้ยินแต่เสียงแอร์
ใช่เหรอ ตาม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 เฮ้ยยิงกันสนั่นหวั่นเมืองเอ้ยแม่งเริ่มแสบตาแล้วทุกคน เดี๋ยวตอนจบแล้วเราจะเกียนเติ้ลนะครับอันนี้คือภารกิจของผมเอง ก่อนบอสตายปุ๊บผมจะยิงทั้งคู่ให้ตายแล้วจะไม่ได้ของ นี่แหละคือจอมโจรอ่ะจอมโจรรูแปงอ่ะนี่มันคือรูไม้เลยรู้จักไหม เราจะเป็นอ่ะคนดีมันกินไม่ได้ครับทุกคนผมบอกไว้ก่อนมันมันต้องเป็นคนเหี้ยเท่านั้น ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อีกจักนิด อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ตายหนึ่ง ตายสอง <laughs> ที่เหลือคือของผมผมจะได้ของคนเดียว ดูดูเติ้ลว่าไง
อ่าแม่งเหลี่ยมโอเค โอเคแม่งเหลี่ยมไอ้ไม้ขอให้มึงเจริญเจริญนะแต่ก่อนเดี๋ยวลง พี พี เดี๋ยวมึงจะเจอกูเสิร์ฟเหลี่ยม กูไม่น่านอน
อดได้ของ
โอ้แล้วของมันได้แล้ววะเนี่ยแม่ง
อดได้ของ
กูท้อใจสัตว์กูไม่ได้ของเลยแล้ว
เรียบร้อยผมได้ของคนเดียว ผมได้ของคนเดียวผม
โคตรเหี้ยเลย
กูคิดว่า
ได้ของคนเดียว
ต้องมีคนแบบนี้นะเว้ยเดี๋ยวมึงโดนกูเสิร์ฟนะ เฮ้ย
ผมได้ของคนเดียว
ได้กล่องได้กล่องได้กล่องโหพวกเองไม่น่าดิสออกเลย
ไม่พี่ชายพี่ไม้มาได้พอเลยนะ
You winner and we will reward from the dungeon นะครับทุกคน
อ่าหลอกให้กูดีใจสัตว์โอเคสุดยอด
ก็คือเราได้ของมาแล้ว ไข่ เอ สอง
ไอ้เหี้ยหลอกให้กูดีใจ
ไป
แม่งเหลี่ยม
จะไปลงกันสามคนกันเองดีกว่าปะ
เหี้ยประเด็นลงตัวตนก่อน ดูไอ้ไม้ดิไอ้ไม้มันเหลี่ยมเนี่ยโอ้หลอกให้กูดีใจเจริญ
ไอ้ไม้มันเหลี่ยม โทษโทษเพื่อนโทษ
เอ้ยแม่งโคตรน่าโดนกระทืบไอ้ไม้อะ
โทษเพื่อนโทษเราได้ของเหมือนกันไงนี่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 เปิดพร้อมกันมาเดี๋ยวผมดูทีมว่าจะได้อะไร
เออ โดนกระทืบแน่
ดูจะจับ ฮะอะไรวะ
แม่งเหลี่ยมชิบหาย
โหได้กระเป๋าเว้ยแม่งกากกึ่มเลยยิงบอสแรงสองเปอร์เซ็นต์ให้มีกระเป๋าฟาร์มบอสด้วยเฮีย
ปัญญาอ่อนครับกูไม่ได้ครับกูไม่ได้ครับ
เอากระเป๋านี้ไปเปล่า นี่นี่เป๋าฟาร์มบอสเองได้อะไรอ่ะ
<laughs> ดูมัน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 
เย้เป๋าเท่เกินกระเป๋าแห่งความภาคภูมิใจชัยชนะอันเนี้ย
ไม่มีเหมือนกันหมดแล้วเนี่ย
ไปครับทุกคนฝาก
ไม่ง่ายน้อยพูด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเหลี่ยมสัตว์โซวี
ให้ไปคนละดอก ขอขอขอ บอกเขา
<laughs> ก็นะครับก็เซิร์ฟเวอร์สนุกสนุกก็มีอย่างเดียวคือวอซีแรบบิท
อันเนี้ยขอขอ ขอสามดอกแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวเราจะลงสามคน
<laughs> ขายเก่งไปละเจอกัน
โคตรเหลี่ยมเลย มีแต่คนด่า
เออ